Nissan เปิดตัว SUV ใหม่ขุมพลัง EREV ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม 800 โวลต์ครั้งแรกของโลก มีลุ้นเข้าไทยเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง KOK จาก Leasing กสิกรไทย เช็คก่อนโอเคก่อน รู้วงเงินพร้อมออกรถได้ที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่ายรู้ผลไวทำเองได้ทุกที่ เรียกว่าเป็นก้าวใหม่ของค่าย Nissan ในการเปิดตัวขุมพลัง EREV นะกับ SUV ไฟฟ้าตัวใหม่กับ Nissan NX8 รถไฟฟ้าขยายระยะทางที่มีขุมพลังทั้ง EREV และไฟฟ้า 100% นะฮะสำหรับเจ้าตัว Nissan NX8 นะเป็นรถรุ่นแรกภายใต้สถาปัตยกรรมเทียนหยางของตงฟง Nissan นะที่เปิดตัวแพลตฟอร์มแรงดันสูง 800 โวลต์มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วของแบต CATL 5C นับว่าเป็น SUV ไฟฟ้าต่างชาติรุ่นแรกนะที่เป็นการ co ระหว่าง Nissan กับตงฟงสำหรับรุ่น EREV นะจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบนะทำหน้าที่ปั่นไฟโดยกำลังอยู่ที่ 109 กิโลวัตต์จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนให้กำลังสูงสุด 195 กิโลวัตต์มีแบตเตอรี่ทั้งหมด 3 ไซส์ให้เลือกนะครับก็คือ 20.3 กิโลวัตต์อาว 21.1 กิโลวัตต์อาวและ 37.4 นะครับวิ่งไฟฟ้าล้วนเนี่ยได้ระยะทางตั้งแต่ 107 ถึง 185 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ โดยถ้าขับคู่กับน้ำมัน 1 ถังนะครับวิ่งได้ 1,000 โลบวกบวกสำหรับมิติตัวรถของเจ้าตัว Nissan NX8 นะครับตัวนี้ยาวอยู่ที่ 4,870 กว้าง 1,920 สูงอยู่ที่ 1,680 ระยะฐานล้อ 2,917 มิลลิเมตรนะโดยตัวนี้นะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและมาพร้อมกับเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น LiDAR นะครับระบบช่วยการขับขี่ชั้นสูงไม่ว่าจะเป็น NOA ทางด่วน NOA ในเมืองนะครับระบบจอดรถอัจฉริยะทุกสถานการณ์ โดยราคายังไม่ได้มีกำหนดนะสำหรับเจ้าตัว NX8 ขุมพลัง EREV นะครับซึ่งเขาโฟกัสไว้นะครับว่าจะส่งออกแน่นอนนะทั้งในโซนอาเซียนไทยอาจจะได้ใช้ด้วย